เวลาคุณจะทำสักอันหนึ่งเขาสั่งไม้อะไรมาคุณก็จะต้องเออสั่งมาจากเมืองนอก
ผมกับอาจารย์อาจารย์จะสั่งมาไว้สต็อกไว้แบบทีละร้อยชุดคือไม้ที่สั่งมาเลยเนี่ยยังใช้ไม่ได้เก็บไว้ประมาณห้าปีอะครับเพราะให้ความชื้นมันออกก่อน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยไม่ง่ายเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ก็ต้องไม้ไม้ที่เก็บมาก่อนออกมาใช้ออกมาใช้
แล้วอย่างนี้ตัวตัวไม่ไม่เป็นแสนเหรอ
อาจารย์ผมทำตัวเป็นแสนครับแต่
แล้วเราอ่ะ
ผมทำอยู่สี่หมื่นห้า
ตัวนี้เท่าไหร่
เอาแล
ตัวนี้สี่หมื่นห้า
้วน่าสนใจมากเลยอันนี้เป็น
เออ
custom made
ใช่ครับที่ผมทำ
คือหมายความว่าเขาสั่งทำเขาอยากได้แบบไหนก็จะสั่งถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างอันเนี้ยปกติกีตาร์มันจะต้องมี
sound hole ตรงนี้
เขาเรียก sound hole นะครับอ่าอยู่ตรงนี้ทำไมตัวนี้ไม่มีอ่ะ
ครับ
เออ
เขาอยากให้เหมือนแบบมี sound hole รอบๆตรงนี้ให้เหมือนแบบ
อ๋อ
ก็ได้เหมือน
อุ้ย
นี่ออกมา
กันเหรอ
ใช่
จากตรงนี้อะฮะ
เหมือนไม้หน้าลอยอยู่อะไรเงี้ยครับ floating top อะไรเงี้ยครับ
เอาแล้วอย่างนี้เสียงมันจะแตกต่างไหมอะฝุ่นจ๋า
ถามจริงก็คือแตกต่างในเรื่อง performance ครับผมแต่ว่าถ้าเราต่อกับภาคไฟฟ้าเสียงก็อาจจะไม่ได้ต่างส่วนตรงหัวเนี่ยฮะผมก็เลื่อยมือเองได้ใช้มุกเลื่อย
โอ้โหเหรอ
ด็อกเตอร์ปินเนี่ยฮะ
เฮ้ยแกไปเรียนอะไรมาจากไหนจบก็จบ dance ไม่เหรอ
จบ dance ครับ
ไม่น่าเชื่อคนเป็นดาราจะทำได้ถึงขนาดนี้
ใช่เป็นอะไรที่ผมรักมาก
อันนี้คือเขาถนัดซ้ายอะถ้าคนถนัดอีกฝั่งหนึ่งอะซ้ายอะซ้ายไม่ต้องเปลี่ยนปะล่ะ
อ่า เปลี่ยนแล้วก็โครงสร้างโครงสร้างด้านในก็เปลี่ยนเขาเรียก
เปลี่ยนกลับด้านกัน
bracing ด้านในเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าด้านในมันก็มันจะมีฝั่งที่เป็นย่านย่านสารเสียงแหลมย่านเสียงต่ำเสียงโลอย่างเงี้ยครับ
กลับด้านอ๋อ เท่ากับว่ากีตาร์มือซ้ายมือขวาก็มีแยกอีก
แยกอีกครับผม
อ้าวมาถึงช่วงสำคัญอันนี้คือตัวตัวถัง
ใช่ตัวมันเลยเป็น body มัน
อ่ะตั๊กชอบมากเลยเรื่องคอเนี่ย อ่ะดูไม้ก็แตกต่างกันอีก
มันใหญ่ไป
ใช่ครับ
แล้วแล้วเดี๋ยวคุณต้องไปขูดออกอีกใช่ไหม
fingerboard ก็ ใช่ก็ต้องไปเหลาออก
ไปเหลาออกให้เป็นกลมๆ
ปิด อันนี้เป็นร่องเขาเรียกว่าเหล็กขันคอหรือ truss rod ที่ที่จะไว้แบบปรับความแบบคอให้มันแบบสูง action สูง action ต่ำอะไรอย่างเงี้ยครับอ้าว
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
สงสัยจะมีคนมาสั่งกีตาร์
มา
แขก
มั้ง
เอ้ย
เรามาอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
จริงเหรอมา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 
อ่ะมาสคียินดีต้อนรับพี่ปุ้ยพี่มนต์วัน
โอ
เอาขนมมาฝาก
้ นี่เหมือนอยู่ข้างบ้านนะเอาขนม
ใช่ใช่
เอามาฝากพวกเรา
มาฝากกัน
เอามาฝากทุกคนจริงๆนี่พูดจริงๆเพราะว่าเห็นพอดีเห็นวางมีใครไม่รู้เอาร้านมาเปิดแถวนี้ก็เลยบอกว่าเรียกเอ้ยเอาขนมมาขนมมา
เออ
โอ
เป็นขน้มไทยค่ะ
จริงๆเป็นขนมไทยที่ผมให้สั่งมาเลี้ยงน้อง
ค่ะ
ครับ
ไต้ฝุ่นวัน
อ๋อ
โอ
นี้
เหรอคะโอ้
้ยขอบคุณมากครับ
โอ้สวัสดีค่ะน้องไต้ฝุ่น
สวัสดีครับ
น้องไต้ฝุ่นนี่เก่งเรื่องกีตาร์เหรอคะ
เดี๋ยวนะพอเห็นผู้ชายเสียงเปลี่ยนเลยนะ
น้องน้องไต้ฝุ่นเก่งเรื่องกีตาร์เหรอคะ
แหม
ครับ
เกาเก่งไหมคะ
โอ้เกาเก่งได้ทั้งคืนเลยครับผม
เอ่ออันนี้ไม่ได้เสียงสองนะนี่คือเสียงแปดเลยนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้ที่จัดมาให้ไต้ฝุ่นนะไม่ใช่ขนมแค่สองชิ้นนี่นะ
ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
มีขนมอีกหลากหลายชนิดเอาเอามาเลยเอามาฝากมา